สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษกันนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึง สิบเก้า เมษายนค่ะการแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ คุณเจอกับสถานการณ์ไหนมาบ้างนะคะ ขอไพ่สองใบค่ะ อืม The Star นะคะ แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ เจอกับสถานการณ์ที่เป็นดวงขาขึ้นเลยนะคะ ชีวิตมีความหวังนะคะ มีความสดใสนะคะ มองเห็นโอกาสในเรื่องของการเงิน การลงทุนในเรื่องของการ เอ่อ ได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีเสน่ห์ มีโอกาสเข้ามาจากหลายทิศหลายทางนะคะ ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ กว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในช่วงของปีที่ผ่านมานะคะ ในปี หกห้า ชาวราศีเมษก็เป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างย่ำแย่กันมากเลยทีเดียว แต่ในปี สองห้าหก นี้นะคะ ชาวราศีเมษก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ อยู่ในพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษค่ะมี สถานการณ์นะคะ มีพลังงานเป็นอย่างไรจากไพ่ Moonology ค่ะ Be bold and make the first move นะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ จากที่คุณนะคะมีโอกาสเข้ามาจากหลายทิศหลายทางนะคะ เอ่อ ตอนนี้ค่ะชาวราศีเมษจะต้องรวบรวมนะคะ สติกำลังนะคะ ปัญญานะคะ เรื่องของความกล้าในการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างจริงจังนะคะ สิ่งสิ่งนี้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่สเต็ปแรกนะคะ แต่เตยมองว่ามันจะส่งผลกับชีวิตของชาวราศีเมษในระยะยาวมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้คุณมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ รวบรวมสติปัญญาพละกำลังของคุณทำมันอย่างเต็มที่ แล้วผลลัพธ์ที่ดีรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ขอ ดูภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมษในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในด้านของการงานและการเงินค่ะ โอ้ Page of Cups นี่โอกาสมาแล้วนะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอกาสที่มีเข้ามาค่ะ มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆอย่างที่บอกไปนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินทุนสนับสนุนนะคะ จากลูกน้องบริวารเจ้านายนะคะ หรือแหล่งเงินกู้ต่างๆนะคะ รวบรวมทุนนี้เข้ามาเพื่อที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย ได้มีโอกาสในการเริ่มต้นลงทุนหรือสร้างอนาคตนะคะ ที่เป็น step ที่สำคัญและมั่นคงกับชีวิตของคุณนะคะ ได้รับการ support ช่วยเหลือจากบริวารรอบข้างนะคะ คนที่กำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องของการเงินผลตอบแทนอะไรอยู่นะคะ คุณจะได้รับผลลัพธ์นั้นในปักหลังเดือนมีนาคมนี้แล้ว แต่หลังจากที่คุณได้รับโอกาสหรือเงินทุนตรงนี้มาเนี่ย คุณจะต้องมีการวางแผนนะคะ ในการลงทุนหรือการใช้จ่ายนะคะ หรือการวางแผนธุรกิจนะคะ อย่างรอบคอบนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ คุณจะใช้จ่ายและลงทุนไปใน จังหวะผิดที่ผิดทางนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องกลับมาหมุนเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ต้องระวังสำหรับชาวราศีเมษมากๆนะคะ ในด้านการเงินการลงทุนนะคะ แต่โอกาสที่มีเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ค่อนข้างใหม่สำหรับคุณ เป็นธุรกิจแนวใหม่ เป็นอะไรที่ตัวคุณอาจจะ ไม่ได้คุ้นชิน แต่รู้สึกถึงความมี passion อยากจะทำมันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงปักหลังนี้ คุณจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ทดลองนะคะ ให้โอกาสตัวเองในการทดลองทำงานนี้นะคะ แล้วอย่างไรก็ตามเตยมองว่าในความตั้งใจนะคะของคุณในปักนี้เนี่ยมันจะส่งผลที่ดีกับคุณในสัปดาห์ต่อๆไปอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็จะต้องมีความอดทน ความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีในการเริ่มต้น step นี้แหละในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันในด้านของพลังงานของชาวราศีเมษในด้านของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสดชาวราศีเมษค่ะ ในปักหลังเดือนมีนาคมนี้คุณจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครบ้างไหม เรามาดูกัน The World นะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมีเสน่ห์นะคะ จากการที่คุณรักและดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ complete มากขึ้นนะคะอาจจะมีพลังงานเก่าๆนะคะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ ที่ยังคงวงวนเวียนกลับเข้ามานะคะ ทั้งในเรื่องของชีวิตจริง และอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดถึงห่วงใยนะคะ อาจจะเป็นไปในรูปแบบของกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปต่อในทิศทางไหนอันนี้แล้วแต่ชาวราศีเมษเลยอย่างไรก็ตามนะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบนะคะ ในเรื่องของการพูดคุยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยเรียนรู้ทำความรู้จักมานะคะ แต่ในตอนนี้นะคะ บทบาททุกอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ชาวราศีเมษมีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เติบโตไปสู่สิ่งใหม่แล้วนะคะเขาเองก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะกลับมาพูดคุยทำความรู้จักเรียนรู้กันใหม่ยังคงต้องให้เวลาศึกษาดูใจนะคะ แต่อย่างไรมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันรักออนไลน์ต่างๆนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ย จากที่ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นสถานการณ์ต่างคนต่างมีปัญหาชีวิตอะไรนะคะ แต่ในตอนนี้พลังงานมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบ เตยมองว่าพื้นฐานของความสัมพันธ์นี้เป็นพื้นฐานที่ดีนะคะ สำหรับชาวราศีเมษบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักเรียนรู้กับใครใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการ พูดคุยกับคนเก่าและคนใหม่เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันทีเดียวนะคะ ในตอนนี้ชาวราศีเมษรักตัวเองมากขึ้นในเรื่องของการทุ่มเทอะไรมากจนเกินไปเกินตัวและทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เนี่ยชาวราศีเมษก็จะไม่ทำต่อไป เป็นเรื่องของการรักตัวเอง self care นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ระวังว่าตรงนี้อาจจะไปเอาเปรียบในด้านความรู้สึกของใครบางคนตรงนั้นนะคะ balance ตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ถ้าอยากจะเรียนรู้ดูใจนะคะ ขอให้ทุกๆอย่างอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะสำหรับชาวราศีเมษด้านความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของพลังงานภาพรวมของคนที่มีคู่ชาวราศีเมษนะคะ ด้านความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปักหลังเดือนมีนาคมนี้ อืม Six of Pentacles นะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Cups ค่ะสำหรับชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เนี่ย มันมีเรื่องของกิจวัตรประจำวันเดิมนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยยังคงมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของการที่จะมีมือที่สามที่สี่เข้ามาแทรกนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยในการที่จะถนอมน้ำใจกันนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ ในการที่จะพยายาม สานสัมพันธ์ให้ยังคงอยู่กันแบบราบรื่นนะคะ ชุ่มชื่นหัวใจเนี่ย ในตอนนี้ต้องกลับมาดูแลกันในจุดนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเนี่ยเรียนรู้ทำความรู้จักหรือคบหาหรือแต่งงานนะคะ เป็นคู่กันมานานแล้ว มันอาจจะมีอะไรที่จืดชืดกันไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในปักนี้นะคะ เอ่อ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ไปทำกิจกรรมใหม่ๆนะคะ หรือเอ่ออาจจะมีในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ดอกไม้นะคะ หรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้ คนรักของคุณรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แล้วพลังงานตรงนั้นที่คุณหยิบยื่นให้เขา มันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณเองนะคะ เอ่อ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยราบรื่นกระชุ่มกระชวยกันมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจนะ การเอาความรู้สึกความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วมีการเงียบไม่พูดไม่สื่อสารด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ให้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ เลือกที่จะใช้คำพูดที่ถนอมน้ำใจกัน อย่างไรความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงจะไปได้ต่อยาวๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษค่ะ ในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะเสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญในแบบใด Six of Pentacles แล้วก็ Six of Cups ค่ะ แน่นอนค่ะ การให้ทานค่ะ เป็นบุญ เป็น เอ่อ เป็นแต้มบุญที่ช่วยเสริมบารมีของตัวคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในปักหลังนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ทานในรูปแบบไหนนะคะ จะเป็นการสมทบทุนนะคะ ด้วยตัวเงินนะคะ การลงแรงนะคะ ที่จะไปช่วยเหลือนะคะ คนที่ด้อยโอกาสกว่าคุณนะคะ ลูกน้องบริวารใกล้ตัวก็ได้นะคะ ให้โดยในที่ไม่ต้องหวังนะคะ ว่าเขาจะให้คุณกลับคืนมาหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณ สละเวลานะคะที่จะไปเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กหรือสตรีคนที่มีโอกาสน้อยกว่าคุณนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการโละเสื้อผ้าของใช้เก่าๆนะคะที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตคุณแล้วนะคะบริจาคสิ่งนี้ให้กับคนที่เขามีความต้องการมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะแค่นี้ก็เป็นบุญทานบารมีที่ส่งเสริมดวงชะตาของชาวราศีเมษในด้านการงานการเงินและก็ความรักโดยตรงด้วยนะคะ โอเคเรามาดูกันในส่วนของ เลขนำโชคนะคะให้กับชาวราศีเมษในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ เลขนำโชคนะคะโอ้ Wheel of Fortune นะคะแล้วก็ Six of Pentacles ปักนี้น่าลุ้นมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะหน้าไพ่เนี่ยมีโชคแน่ๆนะคะในด้านของการเงินนะคะอาจจะมีได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะมาหมุนเป็นค่าใช้จ่ายหรือทำบุญทำทานนะคะหมายเลขหนึ่งศูนย์และหมายเลขหกนะคะเป็นหมายเลขนำโชคเป็นหมายเลขมงคลนะคะของคุณในปักนี้นะคะอย่าลืมถ้าคุณได้ลาภลอยอะไรมาง่ายๆแล้วอย่าลืมนำไปทำทานไปส่งต่อบุญกุศลพลังงานดีๆตรงนี้ก็จะหมุนเวียนกลับเข้ามาหาตัวคุณอีกเช่นกันนะคะ มาปิดท้ายกันนะคะในส่วนของ Angel Answer ให้กับชาวราศีเมษนะคะในปักหลังเดือนมีนาคมนี้ค่ะไพ่ Angel Answer อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ not the right time นะคะอะไรก็ตามนะคะที่มันยังไม่ใช่เวลานะคะที่จะต้องตัดสินใจนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะดูไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะคะเอ่อค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปนะคะถึงแม้จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตนะคะในตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วกลับมาเรียนรู้ดูใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะในตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะเร่งรีบอะไรกับชีวิตนะคะสิ่งที่คุณควรจะเร่งรีบและลงมือทำในตอนนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในด้านของความมั่นคงทางด้านการงานการเงินมากกว่านะคะ โอเคค่ะภาพรวมของชาวราศีเมษก็จะประมาณนี้นะคะรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะมันจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณสูงสุดนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะได้ฝากกดไลค์กด subscribe ค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเต้ด้วยเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ